น้ำยังไม่ได้อาบข้าว
สวัสดีคนเลยนะครับ นี่ วันนี้ลูกค้ารายแรกของเรานะครับ มาแล้วนะครับ
แล้วค่อยเพื่อเห็นแป๊บ
ปุ๊บอยู่ในถัง ลูกค้ารายแรกมาแล้วนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ แม่นุชลานะครับที่
ๆแล้วก็ขอบคุณพี่บัว
เลี้ยงพี่ต้นฮักนะครับ
ขอบคุณพี่บัวที่มีออเดอร์ให้สี่สิบถุง
อืมแม่คือเห็นห้อยเสียงถิ่มขวดน้ำ
มันหล่นวางไว้มันลมมันพัด
อื ม
ลมมันลมมันพัดลมมันพัดลมมันพัด
อืม
คลิปก็จะลง
นี่
ขอลงคลิปก่อนเด้อ
อืม
ลงคลิปสามคลิปยังไม่ลง
ได้เต็มชามเลยฮะลูกค้ารายแรกของเรานะฮะ
ข้าวค่อยหิว ใครจะประเดิมก๋วยเตี๋ยวเป็ดประเดิมได้เด้อ FC เด้อ
นี่ไงครับ คนประเดิมนั่งอยู่นี่ไง
คนประเดิมอยู่หัวโต๊ะ เอาคลิปไหนก่อนดีล่ะเอาเตาก่อนเนาะ
นะพี่นกมาแล้วทุกคนพี่นกมาแล้ว อืม
สวัสดีครับพี่มาร์ค
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับ
เออนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับ
ตอบตรงด้วย
อ่ะ
อะไรหรือเปล่า
เนี่ย
อร่อยครับ อร่อยมากเลย
นี่
เพราะว่าถ้าไม่อร่อยเนี่ยดูดิพ่อค้าถือมีดปังตออยู่นะ
อืม
เฮ้ยเตรียมพร้อมอ่ะดูดิพ่อดูพ่อค้านะครับ FC
อืม
พ่อค้าถือมีดปังตอบอกไม่อร่อยนี่เดี๋ยวมีดปังตอลอยมานี่โอ้โหงานเข้า
อืม
เมื่อกี้แม่ค้าก็ถือมีดปลายแหลมอันหนึ่งละ
อืม
<laughs> กลัว กลัวจะโดนมีดปังตอกับมีดปลายแหลม
อืม
มันจะกินข้าวกันไหมเนี่ย
มารายแรกเลยเนี่ย เมื่อวานนี้มาหมด
เมื่อวานมามาค่ำแล้ว
เมื่อวานมา โอ้ มาค่ำ
มาสี่ห้าโมงเย็นนะ
อุ้ย มาค่ำเนี่ยว่าเนี่ยกระเบิดแล้วเนาะ
เช้าวันอ่ะ
ใครจะไปรู้ว่าจะหมดไวขนาดนั้น
โย
ไม่ถ้าไม่
ไม่ก็เป็นเป็นบางวันลูกค้าแบบก็มาเยอะเด้แต่เมื่อวานลูกค้าก็มาเรื่อยๆ แต่กินแบบประมาณช่วงสิบโมงเนี่ยจะอร่อยเด้สิบโมงไปถึงประมาณบ่ายสามจะพอดี
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวนะ
แต่นอกจากนั้นมันน้ำมันจะเติมน้ำแล้วใช่ไหม
โอ้ย
ใช่อืม
นี่จะถือกล้อง โอ้ย
โอ้
จะกินข้าวได้เนี่ย ใครจะกินข้าวก็ค่อยมา
กินก่อนเลย
บอสกินด้วยกันเนี่ย เที่ยงแล้วแหละพ่อแม่
อยากกินผัดกะเพราไก่ฝีมือบ่าวเบียร์
หือ
อ๋อจานผัดกะเพราไก่
ผัดกะเพราไก่
โอ้
ฝีมือบ่าวเบียร์
ได้ได้ได้ เดี๋ยวมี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  เดี๋ยว พี่นัทก็จะทำอ่า
อะไรครับ
ตามสั่งอยู่
อเลน
มีมีมี
อเลนเป็นได้ครับสองขึ้น
อืม ถ้วยแรกนะฮะจะหมดแล้วนะครับถ้วยแรก
เออแล้วเดี๋ยว
อืม
ถามนิดนึงครับบ่าวเบียร์ผมถามนิดนึง
ครับ ว่า
ขอทำคำถามนิดหนึ่งคำถาม
อืม
ว่าคำว่ารักหมดใจ
อืม
กับใจหมดรัก ความหมายมันต่างกันยังไง
รักหมดใจ
กับใจหมดรัก
กับใจหมดรัก
อ่า ความหมายต่างกันยังไง
นี่ต้องถามคนมีความรักสิ
มันก็ต่างกันนะก็คือรักหมดใจก็คือเรารักคนหนึ่งใช่ไหมล่ะเราก็รักหมดใจทำได้ทำให้ทุกอย่าง
อืม อืม แล้วถ้าใจหมดรักล่ะครับ
ถ้าใจหมดรักก็คือ
ตัวใครตัวมัน
อืม ใจหมดรักก็คือแบบว่า
เอออันนั้นไป
ก็คือแบบ
อืม
หมดรักแล้ว เราก็ ไม่อยากจะแบบวุ่นวายแล้ว
อืม
ไม่อยากจะเสียใจอีกแล้ว ก็คือใจหมดรักแล้วอ่าเนี่ย
อ่าแล้วคำแล้วคำถามนี้ผมถามพี่นัทแล้วกัน
อืม
รักเธอที่สุด
เดี๋ยว
เนี่ย
นะ
กับเธอสุดที่รัก
นี่
นี่
เดี๋ยว
อ้าว
หมายความว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตั้งคลิปก่อน
เออ
อ่ะอ่ะ
อ้าว
ต้นฮัก เจ้าจะถามอะไรค่อย
อืม
เจ้าพูดดีๆนะอ้าว
คำว่า รักเธอที่สุด
อืม
และเธอสุดที่รัก
อืม
อืม
ความหมายต่างกันยังไง
อืม
รักเธอที่สุด
อ่ากับเธอสุดที่รัก
กับเธอสุดที่รัก
อืม
รักเธอที่สุด ความรักคือรักเธอที่สุด คือสามารถรักได้ทุกคน
อือฮึ
รักไม่มีข้อแม้ รักแบบพี่น้อง รักแบบพ่อแม่
อืม
อืม
รักทุกคนบนโลก เข้าใจไหม
รักและ
แล้ว
เออเออ
แพน
แล้วเธอสุดที่รักอ่ะ
และเธอสุดที่รัก
เออ
ได้ครับ ได้ไปปักหมุดนะครับ
แล้วเธอสุดที่รักก็คือ ต้องอยู่ด้วยกัน ต้องอดทนด้วยกัน ต้องสู้ด้วยกัน
อืม
อืม
ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ใด ๆขึ้นเอออ่าแล้วถามอะไรนะ
อืมแต่แต่แต่ไม่ใช่ ต้องอดทนนะ ไม่ใช่ทนอด
อืม
ใช่ อดทน ไม่ใช่ทนอด
ไม่ อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องเดี๋ยวต้องสะกดคำว่า อดทนและทนอดให้ได้กับคำว่ารัก เข้าใจบ่
อืม
ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ไหนขึ้น
ของส้มชุดละสองร้อยห้าสิบครับรวมส่งครับ
เอออ้าวถามอีก
เดี๋ยวครับก่อน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวคำถามเบียร์นี้ยังไม่ตอบเบียร์เลยนะ ว่าถูกหรือเปล่าเนี่ย
เออ
เออ
ถูกหรือเปล่าถามเบียร์
เออ
อ้าวก็นี่คือคำคำถามปัญหาชาวไง
เนี่ยอ่ะ
อ๋อก็อยากรู้ความคิดคิดเห็นของ
อ๋อ เดี๋ยว
อ่าใช่
เรา
เดี๋ยว
คืออยากรู้ความคิดเห็น
เดี๋ยวค่อยจะถามเจ้ามาก
โอ้ อ่าอ่าอ่า
มาพี่นายจะถามเจ้ามั่งนะ
มา
ระหว่างรักเลือกได้กับรักเลือกไม่ได้
อืม เอา
เออ
รักเลือกได้กับรักเลือกไม่ได้
อืม
เออ
เอาเป็นยังไงความหมายหรือ
แล้วแต่เจ้าจะตอบ
อืม
ก็รักเลือกได้ ก็คือเรามีความรักเราจะเลือกแบบได้อย่างที่เป็น
อืม
อืม
อยากให้เป็นยังไง เราก็ต้องเลือกเขาเรียกว่าให้เป็นแบบนั้น
อืม
อ่าแบบว่า เอ้ย เราอยากให้ความรักเป็นแบบนี้
อืม
ก็ต้องให้เป็นแบบนี้ แต่ถ้ารักเลือกไม่ได้ คือมันจำใจที่จะรัก
อืม อืม
คือพอมันรักไม่ได้เราก็ต้องเลิกรักกันไปอะไรประมาณนั้น
เหรอ เฮ้ยเดี๋ยว
อื ม
วันนี้มันสิบสี่กุมภาเปล่าวันเนี้ย
เนี่ยแหละเอาถามก่อนเอา
เอาใช่
เดี๋ยว
ไข่กับไข่ ไข่กับไก่เนี่ยอะไรเกิดก่อนกันเอา
เออ ไกลกัน
ปัญหาโลกแตก
อ่ะ พี่นกอยากมีคำถามกับเขาบ้างไหม
เอ้า
ฮะถามหน่อย
ไม่มี
เออ
อ่าถามหน่อย ถามหน่อย ถามหน่อย
เอา
ไม่เอาเอาหน่อย เอาหน่อย เอาหน่อยนะนี่เดี๋ยวถามพี่ต้นฮักเรื่องนี้เจ้าต้องตอบได้แน่
อือหือ
ระหว่างเลือกกินกับไม่เลือกกินเนี่ย อันไหนดีที่สุด
เลิกกินกับไม่เลิกกิน
อืม
ดีพอๆกันอ่า
เบียร์
อืม
คอยถามเจ้า
อืม
ระหว่างเลือกตดกับไม่เลือกตด
เอา
เจ้าจะเลือกอันไหน
ตด
ตดแล้วเนาะ
เอ้ยไม่ตดแล้วนะเอากาวหยอดตูด
ต้องตดตดหลังไหม F FC ไม่ชอบ
อ๋อตดหลังไม้โอ้ยเขารู้กันทั่วโลกแล้ว อยู่ในช่องพันกว่าคนเนี่ย โอ้
เอาเอาเอา
ยเออเดี๋ยวพูดถึงตด เดี๋ยวเราจะลุ้นว่าต้นฮักจะกินหมดอีกไหมชามนี้นะ
เฮ้ย
หมด
มี
หมดหมด
แล้ว
ชามโอ้ชามหนึ่งหมดไปแล้วอ่ะ
หมดหมดแล้วเนี่ย หมดแล้ว
ทุกคนครับ
ไทยอุดรเตรียมลวกบะหมี่เหลืองต่อ ต้นฮักต่อด้วยบะหมี่เหลืองใช่ไหมอืมโอ้โห
อือหือ
แล้วแล้วต้นฮักเปิดร้านหรือยังเนี่ย
ยังครับ
เหรอ
เอาพี่ต้องขายอะไรอ่ะ
ว่าจะขายน้ำปั่น แล้วเดี๋ยวให้น้ามา
อ๋อ
ให้น้ามาก่อน
อืมร้านขายน้ำปั่น
อ๋อ
คือเตรียมขายทีเดียว
ที่บ้านหนาวไหมที่บ้าน
หนาบ้านไหน บ้านนั้นอะโอ้โหหนามาก
นี่หนาวไหมไม่อยู่นี่หนาวไหม
ไปนอนบ้านใหม่หรือยังเนี่ย
ยัง
อ้าวทำไมอ่ะ
เอาบ้านใหม่ที่ไหนอ่ะ
ก็ที่เขาปลูกไว้ไง ที่เป็นสองชั้นไง
ที่ไหนอ่ะ
หน้าของปู่ข้างร้านลูก
หน้าองค์ปู่อ่ะ
อ๋อโอ้ปลูกใหม่อ่ะ
ชิ้นอะ
อืมที่ปลูกใหม่
หมดหมดไปเท่าไหร่พี่เยอะไหม
ไม่รู้ไอ้นี้ผมไม่ได้ปลูกคือเงินของน้าเขา
อืม
อ๋อ
น้าเขาปลูก
นะพี่หญิงอ่า
อืม
อืมนะเฮ้ยไม่รู้เขา
พี่หญิง
อ่ะแล้วเจ้านอนไหนตอนเนี้ย
ข้างบ้านลุง
อื
ข้างว่าลูกอืม
ใช่
ม
เป็นยาม
ใช่
เป็นยาม
เขาบอกเป็นยามที่น่ารักมากนะ
เป็นยามที่น่ารัก
อ่าก็ขอบคุณพี่ต้นฮัก
อย่า อย่ามา
ที่มาอุดหนุนรายแรกวันนี้
ใช่
นะครับก็อ่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะขอบคุณแม่นุชลาด้วยนะพี่นะฮะ
อืม ไอ้บะหมี่อยู่นี่ไอ้บะหมี่อยู่นี่ ไอ้บะหมี่อยู่นี่
เป็นเจ้าภาพให้กับพี่ต้นฮักนะครับสองถ้วย
บะหมี่อยู่นี่ แล้วเอามาไว้นี่นั่นไม่มีน้ำแข็ง
นะครับ ขอบคุณมากเลยเด้อขอบคุณครับ
อืม